สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเปรี้ยวอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 โดยเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการหาผลบวกผลลบโดยการใช้ค่าประมาณ เด็กคะคุณครูมีคำถามอยากจะถามเด็กๆนะคะว่าคำตอบของ 125,243 บวก 57,900 ประมาณเท่าใดคะ ข้อนี้สามารถตอบได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน เต็มหมื่น หรือเต็มร้อยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเด็กๆจะเลือกใช้ค่าประมาณไหน จึงจะเหมาะสมกับโจทย์มากที่สุดค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ มีเพื่อนๆผู้ชายนะคะ ตอบว่า ผมประมาณเป็นจำนวนเต็มพันครับ ถ้าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน เราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักพันลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ เนื่องจาก 125,243 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราจะพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักพันลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักร้อย หลักร้อยของเราคือเลขอะไรคะ หลักร้อยของเราคือเลข2นะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ปัดทิ้งหรือปัดให้มันเพิ่มขึ้นคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ตั้งแต่เลข 0 1 2 3 4 เราจะปัดทิ้งนะคะ ตั้งแต่ 5 6 7 8 9 เราจะปัดเพิ่มขึ้นไป 1 หลักนะคะ อันนี้คือเลข 2 เราปัดทิ้ง จะมีค่าประมาณคือ 125,000 นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เราจะเรียกว่าค่าประมาณ นะคะ แต่ถ้าเด็กๆเห็นเป็น เส้นขีดเส้นตรง2เส้นนะคะ เรียกว่าอะไรคะ เท่ากับนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆเรามาดูต่อนะคะ และ 57,900 เนี่ยมีค่าประมาณเท่าใดคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เราจะพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักพันลงมา1หลักนั่นก็คือ หลักร้อย หลักร้อยของเราคือเลข9 ดังนั้นเราจะปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราจะปัดเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมคือ 57,000 ประมาณค่าเป็น 58,000 นะคะ จะได้ 125,000 เนี่ย บวกอยู่กับ 58,000 นะคะ ข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่า 183,000 พัน เก่งมากค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า 125,243 บวก 57,900 นะคะ มีค่าประมาณ 183,000 ค่ะ เราไปดูเพื่อนผู้หญิงกันบ้างนะคะ ว่าเพื่อนผู้หญิงจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มอะไรในโจทย์เดียวกัน เพื่อนผู้หญิงบอกว่าหนูประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ จำนวนเต็มหมื่น แสดงว่าเราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักหมื่นลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักอะไรคะ หลักพันถูกต้องค่ะ เนื่องจาก 125,243 หลักพันของเขาคือเลข 5 ดังนั้นเราจะปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะ เราจะปัดเพิ่มขึ้นไป 1 นะคะ ดังนั้น 125,243 มีค่าประมาณ 130,000 ค่ะ และ 57,900 มีค่าประมาณเต็มหมื่นคือเท่าไหร่คะ เราจะพิจารณาที่หลักพัน หลักพันของเราคือเลข 7 ดังนั้นปัดเพิ่มขึ้นไป 10,000 ใช่ไหมคะ จากเดิม 50,000 เป็น 60,000 ค่ะ จะได้ 130,000 บวกอยู่กับ 60,000 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีค่าเท่ากับ 190,000 ค่ะ ดังนั้น 125,243 บวก 57,900 มีค่าประมาณ 190,000 ค่ะ เนื่องจาก 125,243 บวก 57,900 เท่ากับ 183,143 แสดงว่าเด็กๆทั้งสองคนประมาณค่าได้ใกล้เคียงกับคำตอบนะคะ ฉะนั้นการเลือกใช้ค่าประมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับความสะดวกในการคำนวณและก็ความละเอียดของการนำไปใช้ด้วยนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะคำตอบของ 1,789,500 ลบ 839,700 ประมาณเท่าใด ข้อนี้เด็กๆสามารถประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน หรือเต็มล้าน ขึ้นอยู่ที่ว่ามันเหมาะสมกับการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มใดมากกว่า และเพื่อให้ง่ายในการคำนวณนะคะเรามาดูสิคะว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาต้องการเป็นค่าประมาณเท่าใด เขาบอกว่าผมประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนครับ แสดงว่าเราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักแสนลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือหลักหมื่น เนื่องจาก 1,789,500 หลักหมื่นของเขาคือเลข 8 นะคะ เลข 8 เราจะปัดเพิ่มขึ้นนะคะ ปัดเพิ่มขึ้นไป 100,000 ดังนั้น ข้อนี้จะประมาณค่าได้เป็น 1,800,000 ค่ะ และ 839,700 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เราจะต้องพิจารณาที่หลักไหนคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องพิจารณาที่หลักหมื่นเหมือนเดิม หลักหมื่นของเราคือเลข 3 ดังนั้นเลข 3 ปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งคะ ถูกต้องค่ะ เราจะปัดทิ้งนะคะ ข้อนี้ 839,700 มีค่าประมาณคือ 800,000 ค่ะ จะได้ 1,800,000 ลบ 800,000 มีค่าเท่ากับเท่าใดคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีค่าเท่ากับ 1 ล้านค่ะ ดังนั้น 1,789,500 ลบ 839,700 มีค่าประมาณ 1 ล้านค่ะ เรามาดูฝั่งของเพื่อนผู้หญิงกันบ้างนะคะ เพื่อนผู้หญิงบอกว่าหนูประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ เนื่องจาก 1,789,500 ต้องการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้าน แสดงว่าเราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือหลักแสน หลักแสนของเราคือเลข 7 นะคะ เลข 7 ดังนั้นเราปัดเพิ่มขึ้นไป 1 ล้านนะคะ จะได้ว่า 1,789,500 มีค่าประมาณเต็มล้านคือ 2 ล้านค่ะ และ 839,700 มีค่าประมาณเต็มล้านคือ เราจะพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา1หลักใช่ไหมคะ นั่นก็คือหลักแสน หลักแสนของเราคือเลข 8 ดังนั้นเราจะบวกเพิ่มขึ้นไป 1 ล้านใช่ไหมคะ ดังนั้นมีค่าประมาณคือ 1 ล้านค่ะ จะได้ 2 ล้าน ลบ 1 ล้าน มี 2 ล้านลบไป 1 ล้าน เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เหลือ 1 ล้าน ดังนั้น 1,789,500 ลบ 839,700 มีค่าประมาณเป็น 1 ล้านค่ะ ที่เด็กๆทั้งฝั่งผู้หญิงและก็ฝั่งผู้ชายนะคะ ประมาณค่าจากข้อนี้จะเห็นได้ว่าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนหรือเต็มล้านมีค่าประมาณ เท่ากันใช่ไหมคะ เรามาพิจารณากันสิคะว่า2คนนี้ประมาณค่าสมเหตุสมผลกับผลลัพธ์ที่ได้หรือเปล่านะคะ เนื่องจาก 1,789,500 ลบ 839,700 มีค่าเท่ากับ 949,800 แสดงว่าค่าประมาณของเด็กๆทั้งผู้หญิงและก็ฝั่งของผู้ชายเมื่อสักครู่นี้มีค่าใกล้เคียงกับผลลัพธ์ไหมคะ มีค่าใกล้เคียงกันนะคะ มีค่าใกล้เคียงดังนั้นสมเหตุสมผล เพราะ มีค่าประมาณ ใกล้เคียงกับคำตอบค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เด็กๆคะเราจะมาช่วยการพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยใช้ค่าประมาณกันค่ะ ข้อที่ 1 หาคำตอบของ 75,678,591 ลบ 3,258,109 ค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้เราจะใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มอะไรดีคะ ถึงจะเหมาะสมและก็ง่ายในการคิดคำนวณด้วยค่ะ เด็กๆคิดเอาไว้ในใจกันก่อนนะคะ เรามาหาผลลบของ 75,678,591 ลบ 3,258,109 กันค่ะ ถ้าเด็กๆคิดไม่ทันเด็กๆสามารถสต็อปคลิปของครูเปรี้ยวเอาไว้ แล้วลองลบเลขก่อนนะคะ ข้อนี้คำตอบที่ได้คือ 72,420,482 ค่ะ เด็กๆคิดกันได้หรือยังคะว่าจะเอาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มอะไรดี จึงจะง่ายในการคำนวณและเหมาะสมกับโจทย์ด้วยค่ะ ข้อนี้จะมีคำตอบได้หลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเด็กๆจะใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มอะไร ข้อนี้ครูเปรี้ยวขอใช้การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 75,678,591 เราต้องการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะเมื่อกี้เต็มล้าน แสดงว่าเราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา 1 หลัก นั่นก็คือหลักแสน หลักแสนในข้อนี้คือเลข 6 ใช่ไหมคะ เราจะต้องปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราจะปัดเพิ่มขึ้นไป 1 ล้าน จากเดิมคือ 75 ล้าน เพิ่มขึ้นไป 1 ล้าน ก็จะมีค่าประมาณเป็น 76 ล้านค่ะ และ 3,258,109 เราต้องการประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็มล้าน เราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา 1 หลัก นั่นก็คือหลักแสนใช่ไหมคะ หลักแสนของเราคือเลข 2 ดังนั้น เราจะปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราจะปัดทิ้งนะคะ ดังนั้นข้อนี้จะมีค่าประมาณคือ 3 ล้านค่ะ จะได้ว่า 76 ล้าน ลบ 3 ล้าน เห็นไหมคะว่าเราจะสามารถนำหลักล้านลบหลักล้านได้เลย 6 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ 6 ลบ 3 เหลือ 3 ดังนั้นข้อนี้มีค่าเท่ากับ 73 ล้านค่ะ ดังนั้น 75,678,591 ลบ 3,258,109 มีค่าประมาณคือ 73 ล้านค่ะ แสดงว่าคำตอบของเรานั้น 72,420,482 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 2 นะคะ หาคำตอบของ 146,684,567 บวก 7,376,456 นะคะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้เราควรใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีคะ เด็กๆลองคิดไว้ในใจกันก่อนนะ เรามาหาผลลัพธ์ของ 146,684,567 บวก 7,376,456 กันค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆ stop คลิปของครูเปรี้ยวไว้ก่อน แล้วบวกเลขก่อนก็ได้นะคะ คำตอบที่ได้คือ 154,000,000 11,024 ค่ะ เราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะว่าเด็กๆจะใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเท่าไหร่ดี เต็มแสน เต็มล้าน หรือเท่าไหร่ดีคะ ข้อนี้ครูเป้จะพิจารณาเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ เรามาดูที่ 146,684,567 เราต้องการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ เราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา1หลัก นั่นก็คือหลักแสน หลักแสนของเราคือเลข6 เราต้อง ปัดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้จะมีค่าประมาณเป็น 147 ล้านค่ะ และ 7,376,456 เราพิจารณาที่หลักแสน หลักแสนของเราคือเลข3 ปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปัดทิ้ง ดังนั้นค่าประมาณที่ได้คือ 7 ล้านค่ะ จะได้ 147 ล้าน บวก 7 ล้าน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อนี้บวกง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เราใส่0ไว้ก่อน แล้วบวกเลขไปทีละหลัก นะคะ หลักล้านบวกหลักล้าน 7บวก7ได้เท่าไหร่คะ 7บวก7เป็น 14 ใส่ 4 ทดไป 1 นะคะ จากเดิม 4 บวกอีก 1 เป็น 5 แล้วก็ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 147 ล้านบวก 7 ล้านมีค่าเท่ากับ 154 ล้านค่ะ ดังนั้น 146,684,567 บวก 7,376,456 มีค่าประมาณ คือ 54 ล้านค่ะ แสดงว่าคำตอบที่เราได้กับค่าประมาณสมเหตุสมผลกันไหมคะ สมเหตุสมผลค่ะ สมเหตุสมผล จากเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าการหาผลบวกผลลบโดยการใช้ค่าประมาณเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่า ในโจทย์นั้นนะคะ เหมาะสมกับการใช้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีนะคะ เพื่อที่ให้ง่ายในการคำนวณแล้วก็สมเหตุสมผลด้วยเรามาดูที่ตัวอย่างข้อที่1นะคะ เราจะมาหาผลบวกผลลบโดยใช้ค่าประมาณกันค่ะ ข้อที่1 576,800 ลบ 89,911 นะคะ เราต้องเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะ ยึกยือยึกยือแบบนี้คือสัญลักษณ์อะไรนะคะ สัญลักษณ์ของค่าประมาณ แสดงว่าเราต้องหาค่าประมาณที่เหมาะสมก่อนนะคะ ข้อนี้เด็กๆคิดว่าจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อนี้มีหลายคำตอบเหมือนเดิมนะคะครูเปี้ยวจะพิจารณาให้เป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะครูเปี้ยวขอเขียนไว้ให้ก่อน ครูเปี้ยวทำเป็นเต็มหมื่น เด็กๆจะทำเป็นจำนวนเต็มแสนหรือจำนวนเต็มพันก็ได้นะคะข้อนี้ครูเปี้ยวทำเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น นะคะ เราจะมาพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักหมื่นลงมานั่นก็คือหลักอะไรคะ หลักพันนั่นเองค่ะ ข้อนี้ 576,800 มีค่าประมาณเป็นเท่าใดคะ เลข 6 ปัดเพิ่มขึ้นไป 1 แสดงว่าข้อนี้มีค่าประมาณเป็น 580,000 ค่ะ ลบอยู่กับ 89,911 เราต้องการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่นเหมือนเดิม พิจารณาที่หลักที่น้อยกว่าหลักหมื่นลงมา 1 หลักนั่นก็คือหลักพัน หลักพันของเราคือเลข 9 เราปัดเพิ่มขึ้นไป 1 จากเดิมคือ 80,000 เพิ่มไปอีก 10,000 เป็น 90,000 นะคะ เสร็จแล้ว เรานำ 580,000 ลบ 90,000 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เก่งมากค่ะเด็กๆ มีค่าประมาณ 490,000 ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 43,765 บวก 592,163 เด็กๆคิดว่าข้อนี้เด็กๆจะ ให้เป็นค่าประมาณเต็มเท่าไหร่ดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ครูเปี้ยวให้เป็นค่าประมาณเต็มหมื่นนะคะ จำนวนแรก 43,765 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราจะพิจารณาที่หลักพัน หลักพันของเราคือเลข 3 ปัดทิ้งใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้มีค่าประมาณคือ 40,000 และจำนวนที่ 2 คือ 592,163 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น พิจารณาที่หลักพันเหมือนเดิม หลักพันของเราคือเลข 2 ปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปัดทิ้ง ดังนั้นข้อนี้มีค่าประมาณ 590,000 ค่ะ จับ 40,000 บวก 590,000 มีค่าเท่ากับเท่าใดคะ เด็กๆบวกไปทีละหลักเลยก็ได้นะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 10 หลัก 10 บวกหลัก 10 เท่ากับ 0 บวกไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้ แล้วไปจนถึงหลักหมื่น เห็นไหมคะ หลักหมื่นของเราคือเลข 9 บวกกับเลข 4 9 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ 13 ใส่ 3 ทดไป 1 หลักแสน มีแค่ตัวเดียวคือ 5 บวกกับตัวทดเมื่อสักครู่นี้คือ 1 เป็น 6 นั่นเองนะคะ เรามาดูที่ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆคิดว่าในข้อนี้เราจะประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีคะ จึงจะเหมาะสม ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก โอเค ในข้อนี้ครูเปรี้ยวให้เป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ตอบเป็นจำนวนเต็มแสนไม่ผิดนะ เด็กๆสามารถประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อที่ง่ายในการคำนวณด้วยนะคะ ข้อนี้เมื่อสักครู่ครูเปรี้ยวบอกว่าเป็นจำนวนเต็มล้านใช่ไหม เป็นจำนวนเต็มล้าน แสดงว่าเราจะต้องพิจารณาหลักที่น้อยกว่าหลักล้านลงมา 1 หลักนั่นก็คือหลักแสน จำนวนแรก 35,765,321 นะคะ เราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านได้เท่าไหร่คะ เลข 7 ตรงนี้ปัดเพิ่มขึ้นหรือปัดทิ้งดีคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เราจะปัดเพิ่มขึ้น จากเดิม 35 ล้าน เพิ่มไปอีก 1 ล้านเป็น 36 ล้านค่ะ บวก เราจะมาพิจารณาจำนวนที่ 2 นะคะ คือ 5,865,120 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้าน พิจารณาที่หลักแสน หลักแสนของเราคือเลข 8 ปัดเพิ่มขึ้นไป 1 ล้านใช่ไหมคะ จากเดิมมีอยู่ 5 ล้าน เพิ่มไปอีก 1 ล้านเป็น 6 ล้านค่ะ 36 ล้านบวกเพิ่มไป 6 ล้าน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 36 บวกไปอีก 6 เก่งมากค่ะเด็กๆ คือ 42 ค่ะ 42 ล้านนะ คะเด็กๆ การประมาณค่าจะช่วยให้เราคำนวณได้รวดเร็ว และก็สามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ อย่างคร่าวๆ ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ